Broadway Lover ตอนที่ 10 การแสดง เอาเลยจ้าทุกคน อย่างที่รู้กัน ละครเวทีเพื่อการระดมทุนในครั้งนี้ ทางชมรมของเราจะทำในรูปแบบละครเพลง เพราะฉะนั้นการแสดงอารมณ์ต่างๆ จะสื่อสารผ่านบทเพลงและท่าเต้น พี่อยากให้ทุกคนใส่ใจในรายละเอียด ไม่ว่าใครจะได้รับบทร้องหรือบทเต้น เพราะทุกองค์ประกอบสำคัญในงานครั้งนี้มาก แม้ว่าละครเวทีในครั้งนี้จะจัดแสดงเพื่อการกุศล แต่อย่าลืมว่ามีแขกมากมายจากวงการละครเวทีเข้าร่วม นั่นหมายถึงการที่พวกเราทุกคนจะได้แสดงศักยภาพของตัวเองให้แก่พวกเขาเหล่านั้นได้เห็น ไม่แน่ ถ้าเกิดการแสดงไปโดนใจผู้กำกับหรือผู้จัดอาจจะโชคดี ได้มีโอกาสร่วมงานกับพวกเขาเหล่านั้นก็ได้ เอาล่ะทุกคน เริ่มซ้อมกันได้ เสียงพี่ฟ้า ประธานชมรมสาวคนสวยที่ดังก้องไปทั่วห้องชมรมทำเอาทุกคนต่างพากันมีกำลังใจในการที่จะซ้อมและทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับงานในครั้งนี้ เพราะพี่ฟ้าน่ะ ถือได้ว่าเป็นคนที่พูดปลุกใจคนได้เก่งมากๆคนหนึ่งเลยล่ะ ภาคินลลิตทั้งสองคนมาคุยกับพี่หน่อย พอนักแสดงคนอื่นๆเริ่มจะไปซ้อมในส่วนของตัวเอง พี่ฟ้าก็เรียกให้พระเอกอย่างภาคินและนายเอกอย่างลลิตออกไปคุยก่อนจะเริ่มซ้อมร่วมกับนักแสดงคนอื่นๆ ครับพี่ฟ้า เป็นลลิตที่เอ่ยตอบรับก่อนเดินตามพี่ฟ้าไป แต่ไม่วายหันมาคว้าแขนของภาคินให้เดินตามไปด้วย เอาล่ะ ก่อนอื่นพี่ต้องขอบใจเรานะลลิตที่ไปคุยจนภาคินยอมรับบทพระเอก ส่วนภาคินพี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่วันนั้นอารมณ์เสียใส่เรา พี่ไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ เพราะผมก็กวนประสาทพี่ก่อน ภาคินตอบกลับทั้งหันไปยิ้มให้กับประธานสาว ใช่ครับพี่ฟ้า พี่ไม่ต้องขอโทษมันหรอก มันน่ะนิสัยไม่ดี เมื่อได้โอกาสลลิตก็รีบพูดแขวะภาคินด้วยความหมั่นไส้ทันที และนั่นทำให้ประธานสาวสวยต้องมองสองคนสลับกันไปมาก่อนเอ่ยขึ้น แหม เห็นสนิทกันแบบนี้ พี่ก็โล่งอก เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อย่างที่รู้ละครเรื่องนี้ เดิมทีจะทำเป็นแนวชายหญิงที่ดัดแปลงมาจากเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียตแต่พอเปลี่ยนมาเป็นแนววายพี่เลยเพิ่มบทดราม่าเข้าไปนิดหน่อย แเนื่องจากเนื้อเรื่องเก่า จะเป็นความรักที่ถูกปิดกั้นเพราะพ่อแม่ของทั้งสองบ้านไม่ถูกกันเลยพยายามจะปลูกฝังความเกลียดชังให้กับลูกๆแต่ทว่ารุ่นลูกกับสปาร์ครักกันขึ้นมาทำให้กลายเป็นความรักต้องห้ามแถมยังเป็นความรักระหว่างเพศเดียวกันซึ่งการเริ่มต้นในครั้งนี้ จะเริ่มต้นด้วยบทเพลงที่แสดงถึงความรู้สึกของตัวนายเอก นั่นก็คือลลิตที่ดันตกหลุมรักพี่ชายข้างบ้านด้วยความที่โดนพ่อแม่สั่งห้ามว่าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับคนบ้านนั้นเลยทำให้ต้องเก็บงำความรู้สึกและเฝ้ามองพระเอกอยู่ห่างๆลลิตตั้งใจฟังพี่ฟ้าอธิบายเนื้อเรื่องและอารมณ์ที่เขาต้องสื่อออกมาในบทเพลงแรกก่อนพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ ส่วนบทที่สองนั้น จะแสดงถึงความรู้สึกของพระเอกอย่างภาคิน ที่เหมือนมีใครคอยเฝ้ามองตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็ได้รู้ความจริงว่าคนที่คอยเฝ้ามองตนนั้นก็คือน้องชายข้างบ้านและด้วยความที่ทั้งสองบ้านไม่สามารถญาติดีกันได้จึงทำให้พระเอกไม่สามารถเข้าไปพูดคุยกับนายเอกเรียกได้ว่าต่างคนก็ทำได้แค่เฝ้ามองกันและกันเท่านั้น เอาล่ะ นี่คือการเริ่มต้นบทแบบคร่าวๆนะ พอจะเข้าใจอารมณ์ของตัวละครบ้างไหม เข้าใจครับ เข้าใจครับ โอเคเข้าใจแล้วก็เริ่มซ้อมกันได้เลย เสียงเปียโนและเครื่องดนตรีอื่นๆเริ่มดังขึ้นในห้องซ้อมเต้นขนาดใหญ่ที่ตอนนี้ต่างเต็มไปด้วยเหล่านักแสดงซึ่งกำลังร้องประสานเสียงขึ้นในบทเพลงแรก จังหวะการเต้นที่พร้อมเพรียงกันถูกดำเนินไปตามจังหวะของเสียงดนตรี ก่อนเหล่านักเต้นจะแหวกตัวออกเหมือนกับผ้าม่านที่ถูกเปิดเผยให้เห็นตัวละครลลิต ที่เริ่มเดินออกมาและเปล่งเสียงร้องเพื่อบรรยายถึงความรู้สึกของตัวนายเอกที่มีต่อพระเอก เสียงร้องประสานเสียงและการไล่ลำเริ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อบทเพลงของลลิตสิ้นสุดลงก่อนดนตรีจะหยุดลงเหล่านักแสดงต่างพากันวิ่งออกไป แล้วเสียงบรรเลงเปียโนก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ร่างสูงของภาคินเริ่มเดินเข้ามา ก่อนจะเปล่งเสียงร้องในบทเพลงที่สองซึ่งบรรยายถึงความรู้สึกของตัวพระเอกที่ไม่อาจเข้าไป สานสัมพันธ์กับคนที่ตัวเองเฝ้ามองได้ เสียงเครื่องดนตรีอื่นๆเริ่มจะดังขึ้นประสานกับเสียงเปียโน นักเต้นและลลิตเริ่มเดินออกมาในฉาก ก่อนนักเต้นจะเรียงตัวกันเหมือนเป็นกำแพงกั้นระหว่างทั้งสองคนภาคินและลลิตต่างพากันมองข้ามกำแพงเหล่านักเต้นประสานสายตามองกันและกันก่อนเริ่มร้องประโยคสุดท้ายในเพลงที่สองพร้อมกันนั่นก็คือคำว่าทำได้แค่เฝ้ามอง สิ้นสุดเสียงเพลงท่อนสุดท้าย เสียงตบมือและเสียงโห่ร้องจากคนในชมรมก็ดังขึ้น ดีมากเลยทุกคน ประธานสาวอย่างพี่ฟ้าลุกขึ้นปรบมือให้กับพระเอกและนายเอกที่เธอหมายมั่นปั้นมือให้มาแสดงคู่กัน ว่าแล้วเธอมองคนไม่ผิดจริงๆด้วย เคมีของลลิตและภาคินเข้ากันได้ดีมาก ขนาดเป็นการทดลองซ้อมแค่ฉากแรก ทั้งสองยังทำได้ดีขนาดนี้ แม้ความจริงลลิตจะร้องผิดไปบ้างนิดนึง แต่ว่าการแสดงอารมณ์ของคนแอบรักลลิตทำได้ออกมาดีมาก เหมือนกันกับภาคิน ที่แสดงถึงอารมณ์ของคนที่รู้ถึงการเฝ้ามองของลลิต แต่ไม่สามารถเข้าไปคุยด้วยได้ กลุ่มกำลังใจภาคินลลิต ภาพการซ้อมวันแรกของพ่อพระเอกภาคินและน้องลลิตค่ะ บอกเลยทุกคนต้องได้เห็นกับตา นี่คิดว่าทั้งสองคนกำลังแอบรักกันจริงๆ เหมือนไม่ใช่การแสดง แฮชแท็ก ภาคินลลิต ตายแล้วตายแล้ว แค่เห็นภาพซ้อมก็ได้กลิ่นความรักฟุ้งกระจายออกมานอกจอแล้วอะ ภาพบรรยากาศการซ้อมทำให้อยากดูเรื่องนี้ไวๆแล้ว การแสดงจะเริ่มเมื่อไหร่หรอคะ นี่การแสดงหรือความรู้สึกจริงๆกันนะ โอ๊ย แค่ภาพซ้อมก็ฟินรอแล้วจ้า เป็นกำลังใจให้น้องลลิตและน้องภาคินนะคะ และนั่นคือหลากหลายความเห็นจากเหล่าแฟนคลับกำลังใจภาคินลลิตที่ต่างพากันออกมาให้กำลังใจและเฝ้ารอการแสดงที่กำลังจะเริ่มเปิดการแสดงขึ้นในอีก2 เดือนข้างหน้า อ่ะ น้ำ ขวดน้ำอัดลมจากมือของภาคินถูกแตะลงบนแก้มของคนที่นั่งพิงผนังก้มอ่านอะไรสักอย่างในมือถือ ความเย็นจากขวดน้ำอัดลมทำให้ลลิตสะดุ้งตัวนิดหน่อยก่อนรีบกดล็อกมือถือ เมื่อเห็นว่าคนที่เอาน้ำมาให้คือใคร ขอบใจนะลลิตรับขวดน้ำอัดลมจากมือของภาคินก่อนเปิดดื่ม ดูอะไรอยู่ คนตัวสูงทรุดตัวลงนั่งข้างลลิตทั้งหลีตามองอย่างสงสัยเมื่อคนตัวเล็กทำท่าเหมือนกำลังแอบดูอะไรอยู่ เปล่านี่ไม่ได้ดูอะไร ไปส่องตลอดเลยเหรอ กลุ่มกำลังใจภาคินลลิตน่ะ คนตัวสูงพูดขึ้นอย่างไม่ได้ใส่ใจ ทั้งยังยกขวดน้ำอัดลมในมือของตนกอกลงคอ แตกต่างจากลลิตที่เบิกตาโพลงขึ้นก่อนหันขวับไปหาภาคินทันที นี่มึงรู้จักกลุ่มนี้ด้วยเหรอ ในตาคู่คมหมุนมองลลิตอีกครั้งก่อนเอ่ยขึ้น ถึงกูจะไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลแต่ก็ใช่ว่าจะไม่เล่นเลย อีกอย่าง กลุ่มนั้นก็เป็นกลุ่มแฟนคลับกูกับมึงด้วย ทำไมกูจะไม่รู้จัก งั้นมึงก็รู้เรื่องที่พวกแฟนคลับเขา จิ้นกูกับมึงอะเหรอ เมื่อเห็นลลิตอ้ำอึ้ง ภาคินจึงเป็นคนตอบประโยคนั้นให้แทน และนั่นทำให้ลลิตต้องรีบเอามือปิดปากของภาคิน พลางมองไปรอบๆว่านักแสดงคนอื่นๆหันมามองพวกตนไหม เมื่อเห็นว่าไม่มีใคร จึงเอามือที่ปิดปากของภาคินออกแล้วพูดขึ้น มึงจะพูดเสียงดังทำไมเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนคนอื่นๆก็ได้ยินหรอก ภาคินกระตุกยิ้มนิดหน่อยก่อนเอ่ยพูด ถึงกูไม่พูด พวกเขาก็รู้กันหมดแล้ว มึงไม่รู้หรือไง รูปส่วนมาก ที่เอาไปลงในกลุ่มนั่น ก็มาจากคนที่อยู่ในชมรมนี้กันทั้งนั้น แต่กูว่านะ รูปแอบถ่ายพวกนั้นน่ะ มันดูไม่ค่อยให้จับจิ้นกันเท่าไหร่ จนกูคิดว่าบางที กูควรจับมึงจูบ แล้วถ่ายรูปส่งไปให้แอดมินกลุ่มดีไหม การพูดขึ้นพร้อมด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของภาคินทำเอาลลิตต้องรีบผลักคนที่โน้มหน้าเข้ามาใกล้ให้ออกห่าง มึงพูดบ้าอะไรของมึงเนี่ย ไม่ดีหรือไง เรตติ้งละครเวทีของพวกเราจะได้ดังๆไง วิธีหลอกลวงแบบนั้น กูไม่เอาด้วยหรอกนะ พูดจบลลิตก็รีบลุกเดินไปหาเพื่อนของตนอย่างมะปางและพลอยใสที่กำลังนั่งเม้ามอยกับกลุ่มนักเต้น หลอกลวงเหรอ เด็กน้อยจริงๆเลยนะ เจ้าปลาทอง ภาคินพึมพำขึ้นเบาๆ ก่อนมองไปยังร่างของลลิตที่เดินไปนั่งรวมกับเพื่อนสาวของอีกฝ่าย แล้วยกขวดน้ำอัดลมขึ้นกรอกลงคออีกครั้ง